เพชรยนต์สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแซลมากันเซลมันแกวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาดูรถ rare ๆอีกสักหนึ่งคันนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ rare ไม่พอเป็นตำนานของประเทศไทยไปแล้วเรียบร้อยนะครับ กับพิมพ์นิยมของวัยรุ่นไทยนะครับ อยากรู้แล้วเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง YouTube ให้กับเพชรยนต์ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามกด See First ให้กับ Facebook เพชรยนต์ด้วยนะครับ มาวันนี้นะครับ พามาดูกับ สิงห์ ถนนดำนะครับ เทคเปิดโลกเปลี่ยนนะครับ HONDA JAZZ GK RS บอกกันเลยสีขาวสวยๆ แบบนี้นะ บอกเลยว่าคันนี้เป็น RS แท้นะครับนี่ไม่ได้หลอกนะ บอกกันเลยว่าเพชรยนต์ซื้อรถแล้วเนี่ยคัดเกรดแน่นอนนะ แท้ๆ แบบนี้เลยนะครับ มาเรามาเริ่มกันด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบสีโครเมียมแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดดำด้านล่างนะครับ ตัดสีดำ piano black นะ แล้วที่สำคัญนี่ครับโลโก้ RS แท้จากโรงงานนี่นะ บอกกันเลยว่าหลายตังค์นะ ตัวนี้หลายตังค์นะ อย่าให้หายนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Honda ด้วยนะครับ RS เนี่ยดูหน้าได้ง่าย ๆเลยนะครับ หน้าเขาเนี่ยจะทำยื่นออกมาเยอะนะครับ ไม่เหมือนตัว Minor ตัว Minor น่ะจะยื่นออกมานิดเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็น RS เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดของ Honda Jazz นะครับเขาทำหน้ายื่นออกมานะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED นะครับ เป็นแบบ LED แล้วนะครับ มีไฟ daytime running light นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในหลอดในโคมด้วยนะครับ ด้านล่างยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ แบบนี้เลยนะฮะของศูนย์แท้นะครับ 5,000 กว่าบาทนะครับ ด้านหน้านะครับจะมี diffuser ด้านล่างนะครับที่เป็นKevlar แบบด้านแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือเสน่ห์สไตล์ของ RS เลยก็ว่าได้นะครับ มาต่อกันด้านข้างนะครับ เวลาดูรถเซลแกวบอกทุกคลิปนะครับ ให้ดูเส้นสายนะครับ แล้วก็ช่องไฟต่างๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่ออย่างแน่นอนนะครับ ไม่แท้แน่นอนนะครับนี่ครับให้ตากล้องดูเลยนี่ครับ เส้นสายนะครับมันจะต้องรับกับประตูยันท้ายรถนะครับ บอกได้เลยว่าเดิมๆนะครับ ไม่มีโดนแน่นอนนะครับ คันนี้ยังมาพร้อมกับ ล้อแม็กเดิมแท้นะครับ เป็นสีดำกึ่งเงาแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะ ขอบ 16 นะครับ อาจจะมีรอยเบียดมาสักนิดหนึ่งนะ แต่บอกได้เลยว่ารถไม่มีชนแน่นอนนะครับ รัดด้วยยางมิชลินนะครับ นี่เป็นไงฮะยางแพงนะครับ บอกเลยยางแพงนะครับ ยางคันนี้เป็นปี 2021 นะครับ บอกได้เลยว่าดอกเต็มใช้ได้อีกนานนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ให้ดูได้เลยนะครับ ซุ้มล้อเดิมนะครับ โช้คเดิมนะครับคันนี้เดิมๆแท้ๆนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะบอกได้เลยนะครับ ให้ดูได้เลยนะฮะมาต่อกันด้านข้างนะครับ ด้านข้างคันนี้ก็ยังมาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ เป็นแบบ LED แบบนี้เลยนะครับบอกเลยเห็นเล็ก ๆ แบบนี้สว่างนะครับ เห็นชัดเจนแน่นอนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ และยังมีสเกิร์ตด้านข้างด้วยนะครับนี่บอกเลยว่าแน่นๆกาวไม่มีหลุดนะครับนี่ แน่นๆแบบนี้นะบอกเลยมาพร้อมกับ weather guard นะครับ แต่ weather guard เนี่ยผมเสียดายไปนิดนึงนะครับ เป็น weather guard รุ่นทั่วไปนะครับ ยังไม่เป็นของ Honda นะครับ เป็นรุ่นทั่วไปแต่ว่าบอกได้เลยว่าตัวน็อตเนี่ยหรือว่าตัวกาวเนี่ยยังแน่นอยู่นะครับ มาต่อกันด้านหลังนะครับ RS เนี่ย เป็นรถที่ตัวท็อปสุดและมาพร้อมกับชุดแต่งครบเลยนะครับ ได้สปอยเลอร์หลัง RS แบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับ ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้นะครับ บอกเลยว่าหล่อๆ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ ขับเดิมๆเนี่ยสาวกรี๊ดแน่นอนนะครับ มาต่อกันที่เข็มตัวเข็มขัดนะครับ ด้านหลังที่เขาชอบเรียกกันนะเขาชอบเรียกเข็มขัดนะหรือเรียกคาดเอวนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ด้านหลังก็มีโลโก้ Honda เรียบร้อย และก็มีโลโก้แจ๊สโครเมียมครบนะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบ LED แบบนี้เลยนะครับ LED ยาวแบบนี้เลยนะ ตัว RS สังเกตง่ายๆ เขาจะได้ไฟเสาด้วยเวลากลางคืนเปิดจะไปเป็นไฟเส้นแบบนี้เลยนะครับ นี่อันนี้คือ RS นะ แล้วก็ ไฟเลี้ยวกับไฟถอยเป็นหลอดฮาโลเจนปกตินะครับ นี่นะครับใบปัดน้ำฝนอยู่ครบยังใช้งานได้นะครับ บอกได้เลยว่านี่ให้ดูนี่ครับใบปัดน้ำฝนขาดนะ ดูในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเซลล์แกวจัดให้เลยเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงนี่จัดให้กับลูกค้า ตรงไหนไม่ดีบอกไม่ดีนะครับเนี่ยแล้วก็ยังมาพร้อมกับโลโก้ RS และ iVTEC นี่ครับแท้ๆแบบนี้เลย อันนี้แท้ๆนะครับ ยังมาพร้อมกับ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ2จุดและด้านท้ายนะครับที่ลูกค้าชอบมากนี่ครับ diffuser ท้ายนี่มาพร้อมครบเลย RS แท้แน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวมาเปิด ประตูสัมภาระด้านหลังให้ดูกันนะครับ เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่ยังไงฮะอ้าวดูได้เลยนี่ครับ เดิมๆนะครับ ยังไม่มีร่องรอยการถอดอะไรเลยนะครับ โช้คก็เป็นโช้คเดิมไม่มีรั่วซึมนะครับ นี่ดูได้เลยแท้แท้ของแท้นะครับ ต้องพูดอย่างนี้นะของแท้นะครับ ตัวน็อตตัวอะไรอยู่ครบไม่มีรอยถอดนะ ฝากระโปรงเดิมนะครับ บอกเลยเสียงใสๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องติอะไรมากนะคันนี้บอกได้เลยนะครับ รอยน็อตยังไม่มีรอยขยับถอดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับนี่ครับ น็อตล็อกไฟอะไรไม่มีถอดนี่ ตอนนี้พับเบาะไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ บอกได้เลยว่า Honda Jazz เนี่ยพอพับเบาะแล้วใส่ของได้อีกเยอะนะครับ หรือว่าถ้าเป็นสายแคมปิ้งนะครับ สามารถปูที่นอนนอนแคมปิ้งได้เลยนะครับ และคันนี้ ลูกค้าเก่านะครับ ซื้อตัวถาดรองมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าที่ได้ไปนะ บอกเลยว่าไม่ต้องซื้อแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู ตัวนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับโอ้โหเป็นไงครับอุปกรณ์ เจ้าของเก่านี่แสดงว่าเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องรถมากนะครับ มีทั้งไฟมีทั้งสายลากรถ แล้วก็มีสายพ่วงแบตด้วยเป็นไงฮะนี่เป็นไงฮะแม่ลงแม่แรงครบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูคันนี้ก่อนว่ามีล้อไหม มีล้ออะไรด้วยนะครับ เป็นล้อกระทะธรรมดานะครับ นี่เป็นไงฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงปิดประตูกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ารถไม่เคยโดนเป็นแบบไหนนะครับ นี่เป็นไงฮะทีเดียวอยู่แน่นตึบบอกกันเลย ง้างงี้ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ มาต่อกันด้านขวานะครับ ด้านขวาเนี่ยเราให้ดูกันภาพรวมเลยแล้วกันนะครับ ตามสไตล์เซลมันแกวนะ บอกได้เลยว่าโครงสร้างเนี่ยเวลาดูภาพรวมแล้ว ถ้ามันเบี้ยวบูดนะ ลูกค้าเห็นจากในคลิปได้เลย ไม่ต้องมาดูรถจริงก็ได้นะครับนี่ฮะดูได้เลยครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอใหม่แน่นอนนะครับ เส้นสายตรงเป๊ะ นะฮะไม่มีเบี้ยวบูดนะครับ ประตูไม่มีตกแน่นอนนะครับ เพราะว่าเพชรยนต์เราคัดแต่รถที่เกรด A และไม่เคยโดนชนแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่า Honda Jazz เนี่ยตัว RS เนี่ยให้เป็น Push Start เรียบร้อยแล้วนะครับกุญแจจะเป็นแบบนี้ keyless แบบนี้นะฮะมา เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องสักนิดหนึ่งนะฮะให้ลูกค้าได้ดูกัน นี่ครับทีเดียวติดนะครับ บอกได้เลยขออนุญาตเปิดแอร์ด้วยนะครับ ทดสอบแอร์ให้ลูกค้าไปในคลิปนี้ด้วยไปเลยนะครับ มา ถ้าเป็นตัว RS นะ ผมบอกได้เลยว่า RS เนี่ยจะให้เป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ พร้อม cruise control นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายนะครับ ล็อกความเร็วและ RS นะครับ ยังให้เกียร์ Tiptronic มาด้วยนะครับ เกียร์ Paddle Shift นะครับ ไม่ใช่ Tiptronic นะ เป็น Paddle Shift แบบนี้เลยนะครับ ปรับมือนะครับ เรือนไมล์เนี่ยเป็นตัวท็อป 3 หลุมแบบนี้เลยนะครับ เป็นไมล์3หลุม 2 เข็มนะครับ วัดรอบเครื่อง วัดความเร็วนะครับ และที่สำคัญนี่ครับ ด้านขวานะครับ บอกน้ำมันนะครับ บอกอุณหภูมินะครับ บอกระยะทางนะครับ และก็คันนี้นะ นี่ให้ดู ไมล์เพียง 72,000 โลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้แบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับหน้าจอ 7 นิ้วนะครับ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ แอร์เป็นแอร์ ออโต้ดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับ เกียร์เป็น CVT แบบออโต้นะครับ 5 สปีดนะฮะ เบาะเป็นเบาะหนังด้ายแดงนะครับ บอกเลยว่าเบาะเนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้งานไม่ค่อยได้นั่งอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าดูจากหนังเบาะเนี่ยบอกเลยว่ายังไม่มีรอยพับเลยนะครับ ส่วนฟองน้ำอยู่เต็มนะครับ นี่เป็นไงฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวพาไปดู ด้าน ประตูหลังกันบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องเข้าไปดูนะครับ บอกได้เลยว่าด้านหลังเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวผมพับให้ดูก่อนนะครับ ลืมไปนะว่ายังไม่ได้พับอ่ะ นี่ครับ นี่ฮะเป็นไงฮะเบาะหนัง ข้างหลังบอกเลยว่าก็ไม่ได้ใช้งานเหมือนกันนะครับ เดิมๆนะฮะไม่มีรอยพับฟองน้ำไม่มียุบแน่นอนนะครับอ้อและที่สำคัญผมลืมไปนะฮะ รถคันนี้นะครับ ลูกค้าเก่าได้ทำการเปลี่ยนเป็นไฟ LED สีขาวทั้งคันหมดแล้วนะครับ บอกกันเลยว่าตอนคืนสว่างมากนะครับ สว่างกว่าไฟเดิมนะฮะนี่สว่างแบบนี้เลยเอาเดี๋ยวอนุญาตปิดสักนิดนึงนะฮะ มาเดี๋ยวมาต่อกัน ด้านห้องเครื่องกันบ้างแล้วกันนะครับ ว่า ขุมพลัง L15 เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอเปิดสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่ครับ โอ้โห เป็นไงฮะ รถวิ่งไป 70,000 กว่าโล เครื่องยังใสๆ นิ่งๆ คานเดิมนะ บอกได้เลยว่าต่อให้เป็นรถปีใหม่ที่เราได้มานะ เราไม่ซื้อรถที่ชนแล้วแน่นอนนะครับ นี่เป็นไงฮะ โอ้โห ภายในเดิมๆ สีแต้มอยู่ครบนะฮะ น็อตยังไม่มีรอยถอด น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดเลยนะครับ น็อตแก้มซ้ายไม่มีรอยถอดเลยนะครับ ไล่มาเลยให้ตากล้องไล่มาเลยนะฮะ คานหน้าเดิมๆนะฮะ ไม่มีรอยถอดเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะฮะ แก้มขวานะฮะไม่มีรอยถอดเลยนะครับ นี่ฮะฝากระโปรงไม่มีรอยถอดเลยนะครับ เดิมๆสติกเกอร์มอกอะไรอยู่ครบนะฮะนี่เป็นไงฮะ ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงนะฮะแต่บอกว่าป้ายแดงไม่มีแล้วนะครับ นี่เป็นไงฮะสภาพน้องป้ายแดงเลยนะครับ อยากได้คันนี้นะ เดี๋ยวจัดราคาให้กับลูกค้าไปเลยนะครับ คันนี้เซมแกล เสนอลูกค้านะครับ Honda Jazz GK RS ท็อปสุดคันนี้นะเซมแกลเสนอราคาให้ที่ 549,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มผ่อนหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ รับดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 นี่เป็นไงฮะ พิเศษแบบนี้มาที่เพชรยนต์นะ แล้วยังมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้านะครับเดลมันแก้วไม่แถมลูกค้าไม่ได้นะครับ เอาไปเลยนะครับ ขัดเคลือบสีแบบเซรามิกรอบคันเอาไปเลยนะครับ สปาเบาะภายในทั้งคันเอาไปเลย 2 ตัวนี้ 8,000 กว่าบาทแถมให้ฟรีนะครับ ยังไม่พอนะฮะขับรถไปหาคุณแม่ต่างจังหวัดนะฮะกลัวรถเสียหรือว่ากลัวเป็นอะไรไม่ต้องห่วงนะเซลล์มันแกวให้ประกัน warranty นะครับ W Smart ช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 1 ปีทั่วประเทศไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยให้ไปเลยฟรีมูลค่า 5,000 บาทนะครับเป็นไงฮะของแถมเต็มๆท่วมๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้า ใจร้อนวู่วามโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ไม่กล้าโทรนะครับ หรืออยากปรึกษาเรื่องออกรถก่อนนะครับ สามารถปรึกษาได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะฮะเรามีแอดมินคอยตอบให้ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ติดตามได้ที่เพชรยนต์รถมือ2นะครับสำหรับวันนี้ ก่อนจากกันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เซลมันแก้วด้วยนะครับ และกดติดตามกด See First Facebook ของเพชรยนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลากับเซลมันแก้วแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า จะดูเป็นรถอะไรรอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้เซลมันแก้วขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
Honda, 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 Honda.